ในวันนี้เรามากินข้าวร้านแพริมคลองนะครับท่ามะกากาญจนบุรี สั่ง
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟางกับปลาช่อนอบฟางไว้แน่
แม่อยากกินไก่อบฟาง
บรรยากาศ
มันเป็นยังไง
บริเวณร้านครับแน่ตรงไปนี้ไปวัดเขา30 หาบนะครับ ไป เราจองโต๊ะไว้แล้ว โต๊ะเขาก็มีหลายโต๊ะครับ ตอนนี้เรามา5 โมงนิดๆ อ้าวนี่โต๊ะผมจองไว้คุณมานั่งได้ไง
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับไม่มีเพื่อน
ผมจองไว้
ไม่มีเพื่อนขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อุ้ยโต๊ะที่เรานั่งติดน้ำเลยบรรยากาศดีครับ
เอาอีกเอาอีก
เอาบีมกินอะไรสั่ง
กูจะไม่เมื่อวานเหรอ
เมนูของเรามาแล้วครับเมนูแรก ปลาช่อนนาอบฟาง
โอ้
อยากจะบอกว่าหอมมาก
ตัวใหญ่มากเลย
มากับนี้ครับเครื่องเคียงครับผัก นี่เหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะแล้วก็อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไร น้ำจิ้มอะไรนะ
อะไรมองไม่เห็น
ใช่เหรอ
จิ้มแจ่วจิ้ม
อ่ะแม่บีชิมเปล่าๆก่อนอย่าเพิ่งจิ้มจะได้รู้รสชาติของปลา
ตัวใหญ่มากครับ
กินเลยครับ
ดูดิ
อุ้ย
หอม
ผงดำๆคืออะไรอ่ะ
ปลาช่อนนาแท้ กินเปล่าๆก่อนเราค่อยจิ้ม
เขาเมาที่เขาเผา
หอมฟางปะ สุดยอดไหม
อร่อย
หากินยากนะ
หอม
บีมกินได้ครับ เอากินเลย อุ้ยสุดยอดอ่ะ
อะไรเนี่ย
อุ้ยร้อนๆ อุ้ยเนื้อร่อนเลยอ่ะ นี่ใครจะมาแนะนำโทรสั่งนะ1 ชั่วโมงนะเขาบอก
ใช่ โทรสั่งก่อนก็จะได้กินเร็วไง
บีมเรา ให้บีมระวังก้างด้วยนะ สุดยอดเลยอ่ะโอ้ ร้อนๆเลยอ่ะ หอมอ่ะ
หอมหอมหอมอันนี้อะไรน้ำอะไรเนี่ยดูดิอันนี้เด็ดเลยครับ
แม่บี มะเขือ
นี่
ต้องกินอะไรครับมะเขือเผา
เขือเผา
ถ้ามีน้ำจิ้มไก่น่า
อันนี้นะ
อันนี้น่าจะย่างน่าจะกินกับน้ำพริกนี่น่าเป็นน้ำพริกเหมือนแบบพวกน้ำพริกตาแดงบ้าง
จะดี
อ่ะ
มีน้ำจิ้มไก่น่าจะดีข้าวค่ะ
เดี๋ยวขอให้เดี๋ยวป้าขอให้
มาใกล้ๆตักเอาเนื้อตัก
เด็ดปะ
เด็ดเลยอะ
หอมเลยอันนี้มะเขือเผาของแท้นะ
เผาหวานหวานเลยอะ
เผาที่ถูกต้อง บีมบอกชอบเนื้อตรงหางอร่อยจิ้มมาใส่น้ำจิ้มมาบีม
ใช่
ใส่ด้วยเหรอนี่สุดยอดแล้วเด็กคนนี้เขากินเผ็ดครับ ใส่หน่อยนึงครับใส่หน่อยนึง
น้ำใส่อย่าง
ใส่แล้วหน่อยนึง กินนะครับกินแล้วครับกินแล้วครับทุกคนจับตาดู เป่าก่อนครับเป่าก่อน
นี่
เด็ดไหม สุดยอด นี่ป๋าบอกเลยใครมานี่ต้องสั่งนะอร่อยจริง
ต้องสั่ง
เมนูต่อไปครับผัดเผ็ดปลาช่อน แม่บีชิม อันนี้เด็กน่าจะกินไม่ได้น่าจะเผ็ด
ใส่ข้าวหน่อย
ใส่ข้าวใส่ข้าว น้ำปลาไหมน้ำปลาไหม เมื่อกี้ป้าแอบชิมมาแล้วดีมาก
ผัดเผ็ดปลาช่อนครับ
ใช่ปลาช่อนนาป่ะไม่รู้ หอมเครื่องแกงนะ อร่อยครับ
อร่อยอร่อย
บีมชิมมาผัดเผ็ด กล้ากินมาเผ็ดใช่ป่ะ
เผ็ดจริงไหมกล้ากิน
รอกินไก่อบฟาง เมนูต่อไปครับแม่บีต้มยำปลากด
ปลากด
บีมอยากกิน
อ้าวบีมตักใส่ถ้วย
ดูดิเนื้อน่ากินมากเลยอ่ะบีตักให้เขาด้วยว่ามันร้อน ที่จับมันร้อน
โอ้ที่จับร้อน
นี่ป๋าสั่งแบบเผ็ดน้อยนะเพราะว่าบีมกิน อุ้ยเนื้อน่ากินอะ ร้านนี้วัตถุดิบเขาดีมากครับทุกคน แม่บีกิน
ป้า
ฮะ
ควันมันมีรสชาติเหมือนกันนะ
มีแต่กินไม่มีรสชาติหรอก ครับ อ่ะไข่ก่อนเอาลูกก่อน
ให้บีมก่อน
เขาชิมน้ำครับ เป็นไงเผ็ดน้อย
พูดออกมาแล้วเนี่ย
ระวังก้างนะ
แต่ว่าต้องระวังก้างนะ
เด้งๆเลยครับ
เนี่ย
นี่รสชาติเด็กกินนะ
ป้า
อาจจะไม่ค่อยเผ็ด เจ้มจนมา โอ้แม่บีบอกเจ้มจนมากครับอร่อย
ดีครับ
มาอันนี้อะไรอ่ะ
น้องลองเอาปลามากินกับน้ำต้มยำ
ปลาช่อน ปลาช่อนอบฟางกินกับน้ำ
อร่อย
กินเนื้อปลานี่ด้วยดิ เอา
ระวังก้างนะ
ระวังก้างด้วยนะเบม หุ้ยน้ำต้มยำหอมอ่ะ เป็นไงครับแซ่บ
หน่อไม้เหรอ
เห็ดเห็ดเห็ด
อ๋อ
ฟาง
เห็ดเห็ด เป็นไงแซ่บเหรอ เมนูต่อไปครับไก่อบฟาง ใครจะเป็นคนเปิดคนแรก
แม่
ฮะ
เปิด
อ่ะแม่ชิมแบบยังไม่จิ้มก่อน ได้รสชาติของอบฟางเต็มๆหอมไหม ของแท้ป่ะ
ของแท้
เพราะอบ1 ชั่วโมงอะ นี่แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เรา
กินเลยครับอยากรู้ว่ารสชาติเป็น
น่าใช่นะเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ป่ะเปรี้ยวๆนะเด็ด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  เนี่ยมา beamcopphone กินแบบยังไม่จิ้มก่อน รับรู้รสชาติเต็มๆของไก่โอ้ร้อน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  อร่อยนะบีมนะ เยี่ยม นี่ครับ แขกรับเชิญของเราครับจะโชว์การกินไก่
เราจะรูดทีเดียวหมดเลย
ยังใจเย็น
คำเลย
น่าจะฟันหลุด <laughs> ร้อน
หอมไหมครับหอมไหมครับ
พอมากครับ อร่อย จนต้องมาซ้ำนะครับบอกเลย
ใช่ อันนี้ไก่บ้านแท้ๆเลย
ครับ
เนื้อเหนียวอบ1 ชั่วโมง
ว่าแต่ว่า ฟางอยู่ตรงไหน
นี่ไงเขาอบตรงนั้น
ต้องกินกับฟาง
เขาอบตรงนั้นเห็นควันออกมา
ต้องกินกับฟางด้วยไหม
ใจเย็น นี่สับมาให้เราเรียบร้อย
แต่เนื้อดีนะเนี่ย
สุดยอดป่ะ
เนื้อดีมากๆเลยครับต้องเป็นไก่บ้านอย่างแน่
เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
วัวคุณต่อย
เฮ้ย อันนี้ครัวริมคลอง นี่ครับทีเด็ดครับพุงปลา ปลาช่อนอบฟางอ๋อแบ่ง2คำใช่ไหม
ใช่ครับคำใหญ่มากครับ
เดี๋ยวนุกูลจะทำการสาธิตการกินให้ดูครับพุงปลา
น้องมินเป็นคนควักออกมา
โอ้โหก็ดูนะครับโอ้โห น้ำลายไหลแล้ว
หนึ่งสองสาม
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ฟินไหม
เด้งดึงและกรึบมากครับ
ของแท้สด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 
เป็นพุงปลาที่ใหญ่มากเพราะปลาน่าจะ2 โลหรือโลครึ่งครับผม
ใช่ ฟินไหมครับฟินไหมครับ
อร่อยมากครับ
ให้กี่คะแนนครับร้านนี้นุกุล
เต็ม10 คะแนนเลยครับ
สุดยอดเต็ม10 คะแนน
รสชาติอาหารจัดจ้าน ทุกคนกินได้
ให้กี่คะแนนครับให้กี่คะแนนครับ
10 คะแนนครับ
ป้าให้กี่คะแนนป้า
10 คะแนน
10คะแนนครับ คนนี้ให้กี่คะแนนครับ
ล้าน
ล้านคะแนนครับคนนี้ให้กี่คะแนนครับ Beamcopphone ให้กี่คะแนนครับ
รอควันออกก่อนนะครับแล้วค่อยบอก
เดี๋ยวพัก
Infinity
อ๋อแบบว่าให้คะแนนเยอะมากครับโอเค
เอาบีมเร็ว